ขอบคุณค่ะน้องน้อยคนรออยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะตอนนี้ไฟ่ส,สวนอยู่จังหวัดอะไรค่ะลุงใจสวัสดีทุกคนรอบห้องจ้าพี่หญิงสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะแมวันเพ็ญสามสิบห้าแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแก่ขอบคุณแม่เพชรขอบคุณลุงใจแม่พี่หญิงนะคะ้องขอบคุณในหลายพี่สายชนขอบคุณเพืเ่อนๆทุกท่านนะคะที่มาให้กาลังใจน้องน้อย ยังนักหนาอีกสามนาทีก็ลงแล้วลงไล่แล้วสิปเปิงปัม่มเมืองน้ำเลยนี่เกิมสวัสดีค่ะ่ะใ,ใจน้องน้อยก็จะไปเพิ่มพลังบวกต่อกันนะ,น,นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่หญิงก็สวัสดีลุงลุงใจจะไม่พี่หญิงสวัสดี ห้านาทีขอบคุณนะคะคนเห็นพุงเฉยปิดไหว้ดีค่ะคุณท่านิทันิศราเลยเนาะค่ะเนาะแมนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะลุงชัยนธันวาค่ะผ่านแต่ทั้งวันที่สิบห้าธันวาค่ะเพิ่งได้เดือนกว่าๆนาะคะเนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เข้ามาเนาะพี่สายชนใช่ไหมคะพี่สายชนใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่สายชนยผ่านแล้วสบายเนาะพอดะ ก็บ่สบายไม่สบายเท่าไหร่ดอกคุณไม้สวัสด eh ีครับคุณสายชนคุณไม้สวัสดีคุณสายชนน้องแ่กสวัสดีค่ะแม่เพชสวัสดีทักทายให้ดีค่ะคุยคุยน้องแกกกินข้าวเที่ยง uh? ือยังน right ้อน้องกมลคุณไม้จเด่นหรอคะอยู่สวิตอ๋อสวิตใช่ไหมคะอ๋อคุณคุณรัตนาอยู่สวิตนะคะเนาะ จะของห้องอยู่จังหวัดนนท์ค่ะอยู่นนทบุรีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกําลังใจให้ค่ะส่งพลังบวกให้น้องน้อยคนทักทายให้กําลังใจกันอ้ยนุมเห็นผูกสวัสดีค่ะมาส่งกําลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะจากทุกคนค่ะพี่สายชนพี่สายชนก็ยังไม่ผ่านนะคะตำไข่ต้มยำไข่ปลาไข่ปลาอ่า มา,มาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณนะคะคุณรดจนาค่ะคุณรดจนาไปแล้วน้องน้อยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทํางานอะไรค่ะอ๋อพ่อบ้านเขาตาค่ะ ก you know um. ินอีไนบ้งัวมิ้นไนี่ยปนะอาหมั้จะปลูกมั้งวัไหนปิดปั่มเลยมันงเลยบสวัสดีจ้ะน้องน้อยสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะแม่เพชรกินข้าวที่ยงกันหรือยังเนาะปั่ม ม่แต่ปั่มนนำแม่น้ำปิดบ่ได้กันเลยพักกันเต็ปิดสวัสดีค่ะลูกแขกแม่เพชรก็สวัสดีลูกแขกค่ะคสวัสดีน้องแขกค่ะสวัสดีจ้าทำรับเหมาค่ะคุณสวัสดีขอบคุณนะคะคุณรสนารจนากี่โมงแล้วคะที่บ้านผ่านได้สามวันแต่ยังก่อเดนเหรอคะ อยู่สวิตอ๋อสวิตใช่ไหมคะอ๋อคุณคุณรนุนาอยู่สวิตนะคะเนาะวันนี้ไม่ได้ไหลฟ์หรอคะพ,พี่พี่สายชนไลฟ์ไหมคะวันนี้ไลฟ์ไม่จ้าวันนี้นนนเนาะคำดีบุญคะ่ะคุณแม่มีขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้น้องน้อยคนหลอ่อค่ะขอบคุณคะ่ะ ไม่สบายเท่าไหร่เด้อก็หาคลิปลงเหมือนเดิมนะคะเนาะเขบอสบายนะคะเนาะไอทุล่าอันนี้คุณน่าจะเป็นอะไรนะแม่อะไรนะหน่อยจะจำห่ได้อีกแล้วเนาะอ่านภาษาอังกฤษก,ก็บบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะอตัน ผ่านแล้วสบายเนาะคุณนนะ่ะก็บ่สบายไม่สบายเท่าไหร่ดอกคุณไม้อยู่ไปเบิ่งในเกนตัเครื่องแป้งด้วย <c oughs> ถึงอายุไขาอายุการใช้งานเนี่ยนะคะพักต่อทุงทอ,อคัะขอบคุณค่ะน้ำกับหัวตู้เย็นกับพังแม่เอ้ยจกักอียงในนังหลายอย่างทั้งมันนี่ปัด,ปด ได้ไดลฟ์สดเลวคะ่ะปิดประตูกันอะคุณรจนาดีลุงชัค่ะสวัสดีคะ่ะดักท้ายให้กําลังใจกันคะ่ะมันมันคือบําบอโย,โยู่ค่ะ ทั้งแท่งเลยนะเอามัคือเต็มแต่มัเต็มทัเลยืนมันเปิดตอนไว้ต่ำมือเลยจะของห้องอยู่จังหวัดนนท์ค่ะอยู่นนทบุรีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะส่งพลังบวกให้น้องน้อยคน ทีแม่มีได้จะได้คุณรัตนาค่ะสวัสดีค่ะคุณรัตนาเสรีค่ะแวะเข้ามาทักทายค่ะเนี่ยเข้ามาทักทาย มาให้กำลังใจทักทายให้กำลังใจได้ได้ใจเด้เอ,อเพื่นอนๆพี่ๆน้องๆรอหน่วยล้งเลยล่ะแม่มึ้ใส่จีไปแถวซอยแก้วอินนังน,นจะถือกันกระบกกับกระบกกับมาขามไปหาย,ย่เด้อแม่ขอบคุณได้หลายครับนักเช่นกันค่ะอขอบคุณค่ะ โฆนาไปแล้วเพื่อนอยู่สวิตนะคะประเทศสวิตบ่ะสวิตเพื่อนไปแล,นแล้วสวัสดีค่ะคุณค่ะผ่านแล้วสบายเนาะสวัสดีครับเป็นงานปยุกต์เปล่าป็ะเทศแมนโยธาเนาะปังๆค่ะโฆษณาเข้าอยู่นะคะแม่เฟดไอ้น้องแขกบ่ ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วคะเหคุณรุจนายอยู่ไหนคะไม่ได้อยู่เมืองไทยหรอคะตอนนี้อยู่เมืองไทยไม่เสร็จใช่ไหมคะ